มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน 4 เรื่องของบิวกิ้นหนุ่มใน #พีพี ปิดแผงที่ฮือฮาข้ามประเทศค่ะ หลังจากที่มีโมเมนต์สุดหวานออกสื่อไปนะคะสำหรับคู่จิ้นสุดน่ารัก อย่างบิวกิ้นพุทธิพงษ์และพีพีกฤษฏ์ เรียกว่าติดปากบิวกิ้นพีพีและทำ #พีพีปิดแผงพุ่งติดเทรนด์ชั่วพริบตานะคะ และในวันนี้ค่ะเราจะพาไปทำความรู้จักกับหนุ่มบิวกิ้นกันนะคะ บิวกิ้นนะคะ พุทธิพงศ์อัศรัตนกุล เกิดวันที่ 8 ตุลาคม 2542 ปัจจุบันอายุ 21 ปี ภูมิลำเนานะคะ อยู่กรุงเทพมหานคร ส่วนสูง 176 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือดบี การศึกษาจบจากศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะคะ ปัจจุบันกำลังศึกษาที่คณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ เป็นเดือนของคณะเมื่อปี 2561 ค่ะ มีกีฬาที่ชื่นชอบก็คือฟุตบอล และนอกจากนี้นะคะก็มีความสนใจด้านการร้องเพลงอีกด้วยค่ะ สำหรับเส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ นักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอก จากการแนะนำของก้องปิยะเศวตพิกุล ซึ่งหลังจากนั้นก็เริ่มมีผลงานการแสดงอื่นๆเข้ามานะคะ มีเดินแบบถ่ายแบบโฆษณาพิธีกรในรายการต่างๆ จนเป็นที่รู้จักในวงการนะคะ มีแฟนคลับติดตามทั้งในต่างประเทศ แล้วก็ในประเทศ แล้วก็เคยได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทโทรทัศน์นะคะ พ.ศ. 2563 ในเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ผลงานการแสดงนะคะ เคยแสดงหลายเรื่องนะคะ และไม่ว่าเขานั้นจะเล่นเรื่องไหนก็ได้รับบทบาทที่ตีบทแตกแล้วก็ชื่นชอบของคนดู จนบางครั้งมีแฮชแท็กพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์เช่นกันค่ะ นอกจากผลงานการแสดงยังมีผลงานเพลงอีกด้วยนะคะ เช่น รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว กีดกัน ไม่ปล่อยมือ ลบไม่ได้ ช่วยให้ลืม แปลไม่ออก โคตรพิเศษ กอดในใจ คิดไม่ออก หลอกกันทั้งนั้น ไม่ปล่อยมือ เป็นต้นค่ะ และล่าสุดนะคะ วันที่ 9 กันยายน 64 เพิ่งจะปล่อยเพลงใหม่นะคะ ผ่านช่อง YouTube ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ